สวัสดีทุกๆคน นะจ๊ะ วันนี้เราจะพาดู อุ๊ยก่อนที่จะรับชมคลิปอุ๊ย <laughs> มาดูกันละกัน เราจะพาดูมะนาว ที่เราตัดแต่งกิ่งเขาตอนที่เขาเหี่ยวทั้งต้นใช่ไหม ที่มีอาการใบเหี่ยว ทุกกิ่งเลย แล้วก็เราก็ตัดเขาออกหมดจนกุด ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ไงว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ตอนนั้น คือเหี่ยวหมดเลยอ่ะ ทุกกิ่งเลยอ่ะ ต้นอื่นไม่เป็นอ่ะ ใช่ไหม มองนี่เป็นมองมะนาวแป้นดกพิเศษ ทั้งหมด ที่วางที่เราปลูกอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์ ปลูกบนพื้นปูนซีเมนต์นะ แล้วเราเอาวงบ่อก็80 เซน วงบ่อนี่80 เซนนะ แล้วเราก็เอามะพร้าวสับมารองไว้หนาๆเอารองไว้หนาๆเลยนะแล้วเราก็ใส่ดิน แล้วก็ลงมะนาวแป้นดกพิเศษทั้งหมด อุ้ยใครนี่ใครมาอีกแล้ว กินอาหารเสริมอีกแล้ว กินอาหารเสริมอีกแล้ว <laughs> กินทุกวันเลย หนอนด้วง เดี๋ยวกัน ทีนี้ เราก็ ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่ง ตอนแรกก็คิดว่า เป็นเกี่ยวกับรากเน่าโคนเน่าใช่ไหม หรือหนอนเจาะ แต่ที่นี่ว่า ตัดแล้วเขาแตกออกมาแบบนี้ มันก็ไม่เกี่ยวกับรากแล้วรากแข็งแรงอยู่นะเนี่ยเห็นไหม เขาแตกยอดออกมาสวยงามมากเลย สรุปว่าไม่เกี่ยวกับรากเน่าโคนเน่าแต่อย่างใด ไม่เกี่ยวกับการให้น้ำมากไปไม่เกี่ยวกับการให้ปุ๋ยมากไป แต่สาเหตุที่แท้จริงคืออะไร ที่เขาแบบ เหี่ยวหมดทุกกิ่งเลย ใบเหี่ยวหมดเลยพาลูกเลิกเหี่ยวไปหมดลูกเล็กลูกน้อยเหี่ยวตามไปทั้งต้นเลยเนี่ย มีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาตอบให้เราได้ไหม ที่สำคัญคือเขาเป็นอยู่ต้นเดียวนะ แล้วเราก็ให้น้ำให้ปุ๋ยน้ำหมักเหมือนกัน ทุกต้น ตอนนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าไม่เกี่ยวกับรากเน่าโคนเน่าแต่อย่างใด เพราะรากเขายังแข็งแรงอยู่ แข็งแรงดีมากๆเลยสังเกตจากการแตกยอดของต้นมะนาวที่เราตัดแต่งกิ่งไป เห็นไหม เป็นอะไรที่แตกยอดออกมาแข็งแรงมากเลย เหมือนตอนไหนรู้ไหมเหมือนตอนที่ให้พี่สาวมาช่วยตัดแต่งทำสาวมะนาวใหม่เลยอะ ตอนนั้นมีอยู่คลิปหนึ่งให้พี่สาวมาช่วย พอดีต้นมะนาวมีอาการแบบโทรมๆไง เราก็เลยให้พี่สาวมาช่วยตัดแต่งกิ่งมะนาว เนี่ยตัวอะไรมานอนกองไว้แถวเนี้ย พอตัดแต่งกิ่งแต่งใบออกหมดแล้วเขาก็แตกใหม่มาเหมือนต้นนี้ เป๊ะเลย เนี่ยถ้าเขาติดลูกเยอะๆเราคงจะตัดแต่งกิ่งเหมือนเดิมนะพอติดลูกเยอะๆ ต้นเขาก็จะโทรมนะ มะนาวแป้นดกพิเศษนะจ๊ะ วันนั้นน้องชายมาเก็บลูกใหญ่ๆไปทั้งนั้นเลย มันเก็บสักเกี้ยง <laughs> ไอตัวเล็กมันเก็บสักเกี้ยงเลย แถมติดมะละกอไปด้วย <laughs> เห็นไหม มะนาวแป้นดกพิเศษ ถึงจะเก็บไปเยอะขนาดไหนแต่ก็มีลูกที่กำลังเจริญเติบโตงอกงามมาให้เชยชมอีกนะคะ เป็นไงจ๊ะอุ้ย แหมชอบจัง โชว์มะนาวเนี่ย <laughs> มะนาวแป้นดกพิเศษ ตอนนี้เราตัดกิ่งไปปักชำไว้เยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ โอกาสที่เขาจะ รากเดินเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวหลายต้นหลายกิ่งอยู่ เฝ้าแม่นอนก่อนนะนอนก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปหานะ <laughs> หนอนด้วง ส่วนนี้ก็เป็นกิ่ง เริ่มโตแล้วเห็นไหม เป็นกิ่งปักชำแบบควบแน่นที่ ใส่ คำว่าปักชำแบบควบแน่นเนี่ยมันจะต้องปักชำ แล้วก็เอา พลาสติกครอบไว้ เนี่ย จริงๆเมื่อก่อนเราทำไว้เยอะมากนะแบบปักชำแบบควบแน่นนะตั้งหลายสิบแก้ว20แก้ว30แก้วได้มั้ง แจกหมด ยายตื่นยังยาย
แล้ว
ตื่นแล้วเหรอเอ้ยขอทักทายหน่อยยายทักทายหน่อยสิสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
แต่เช้าเลย
ค่ะ
กับข้าวทำอะไร
อ๋อว่าจะ มีแกงส้มแล้วเดี๋ยวทอดปีกไก่ค่ะ
<laughs> พูดเพราะ อ่ะเดี๋ยวแม่ครัวก็ทำงาน เดี๋ยวเราก็ จบคลิปก็ทำงานเหมือนกันงานเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม นี่ ติดลูกอันนี้เป็นกิ่งตอน เพื่อนใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่า ยังไม่ได้กวาดเลยเนี่ยปกติเราจะกวาดก่อนนะเนี่ยแล้วค่อยอัดคลิป แต่เช้านี้ยุ่งๆเดี๋ยวอัดก่อน กิ่งนี้เป็นกิ่งตอนนี่ที่เราตอนเองกับมือ อ้วน เราตอนกิ่งมะนาวเอง ขยายพันธุ์ตอนกิ่งโอ้ยตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปด้วย เรายังไม่ได้ทำคลิปยังไม่ได้ทำช่อง YouTube นะตอนนั้นน่ะ มีเวลาไง <laughs> พอทำช่อง YouTube แล้วอุ้ยตายแล้ว เวลาที่ตอนกิ่งไม่มีตัดแล้วทิ่มมาเนี่ยนี่อย่างเงี้ยกิ่งเนี้ยเนี่ยกิ่งแบบเนี้ยตัดแล้วทิ่มเอาเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดกิ่งเขาเอาไปทิ่มไปละ เวลาจะจิ้มคือแบบว่าขี้เกียจที่ตอนกิ่งใช่ป่ะเราก็ ตัดกิ่งแล้วไปทิ่มเลย มีหลายหลายกิ่งที่รากเดินแล้ว แค่เห็นก็เพิ่ม ปลื้มใจ วนเปลี่ยนกันใหญ่เลยนะหนูอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขา ออกลูกเยอะๆ ก็ต้องมีการทำสาวเหมือนเดิมนะ ตัดแต่งทำสาวเหมือนเดิม โอ้โหฟลิงมาช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ใช่ไหม นี่เดี๋ยวซิเดี๋ยวซิเดี๋ยวซิเป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะ ส่วนนี้ก็เป็นกิ่งที่เราปักชำแบบควบแน่นเริ่มเจริญเติบโตตอนแรกกิ่งเขาเล็กๆนะ กิ่งเขาเล็กนิดเดียวนะ เนี่ยใบเงี้ยโดนหนอนแทะไปแล้วเก็บเด็ดออกไม่ต้องเสียดายหรอก เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ จริงๆกิ่งเขาเล็กนิดเดียวกิ่งเขาแบบนี้เลยนะตอนที่ปักชำแบบควบแน่นแล้วก็เอาเขามาลงดินเนี่ย ตอนนี้กิ่งเขาเริ่มเจริญเติบโตแล้ว อันนี้หนานเฉาเว่ย ปลูกไว้เอาไปทำน้ำหมัก กินยอดก็ได้ ขา ก็มาเจริญเติบโตอยู่ตรงนี้แหละ นี่ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบพันดกนะจ๊ะ ซึ่งตอนนั้นต้นเขาเล็กมากไงเราก็เลยตัดกระเจี๊ยบใครที่ปลูกแล้วแบบว่ายังเล็กๆคือเล็กๆไม่โตสักทีตัดยอดเลยตัดยอดแล้วเขาจะโตมาแบบนี้แหละเนี่ย ตัดยอดแล้วเขาจะโตมาแบบเนี้ย แบบปลูกแล้วแบบว่าต้นนิดเดียวต้นเล็กนิดเดียวตัดยอดเลยไม่ต้องไปเสียดายนี่ให้เขาโตมา อันนี้ที่ปักไว้ก็ไม่ติดละเดี๋ยวกัน กิ่งม่อน อันนี้กิ่งม่อนไม่ติดเอาออก มารีข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาไปดูหม่อนน้องหนวด ใครสนใจกิ่งหม่อนหม่อนน้องหนวดไปดูที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ น้องหนวดเขามี หม่อนแปลกๆเยอะแยะ เนี่ยกระเจี๊ยบพันดก กระเจี๊ยบพันดกเห็นไหม เม็ดของเนี่ยเป็นเมล็ดของแม่เขาต้นแม่เขาเนี่ยเอามาโรยไว้ นี่เอาเม็ดกะเพรามาโรยไว้เนี่ยขึ้นมาเต็ม ตรึมเลย นี่นี่นี่ นี่เห็นไหม พันดก เหมือนต้นแม่เขา พันดก เหมือนแม่เขาเลย นะ เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะแยะมากมายละ แม่ก็ เด็ดโหระ เห็นเด็ดโหระพาไปทำกับข้าว โอ้ย ดูมะนาวก่อน ดูดีไหมดูดีละ ตอนนั้นที่โทรมๆตัดแต่งกิ่งออกมา แตกยอดแตกอะไรออกมาสวยงามแล้ว เดินตามแม่เหรอ ไปเอาไม้กวาดมาไปอ้วน นอนด้วง เตรียมไม้กวาดมา กวาดหลังบ้านลูก นี่จำปี จำปีแม่ต้นนี้โตดีเนี่ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ลืม นี่ที่ตัดไปก็แตกยอดนะ อยู่ตรงนี้นะมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยอยู่ใต้หลังคาแม่นะ เดี๋ยวก่อน นะ เห็นป่ะยังไม่ได้กวาดเลย ยังไม่ได้เก็บกวาดเลย เรา อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้ก็ตัดไปแล้ว ตัดแต่งใบไปแล้ว <laughs> เดินตามดุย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 เดี๋ยวอ้วน <laughs> สวัสดีครับก่อนอ้วนนอนด้วงนอนด้วงอาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วดูดีนะใช่ไหม ใช่ไหมอาบน้ำแล้วดูดีนะ อ้วนเนี่ยรู้เปล่าจุ๊บทีจุ๊บทีกัน <laughs> เดินตามแม่เข้าสวนทุกเช้าครับ เช้าเย็น นี่ก็นานเช้าเว้ย ไม่ยอมตายนะ ส้มจี๊ด อันนี้ก็ไม่ยอมตายเหมือนกันติดดอก <laughs> ที่เราเอาน้ำหมักเทใส่เลยเห็นไหมเทใส่แบบเพียวๆเลยกะว่าตายก็ตายก็ไม่ยอมตายอ่ะ <laughs> เขาไม่ยอมตายอ่ะจะถอนทิ้งหลายรอบแล้วก็ไม่ ยอม นอนด้วงนอนเป็นขนมปังเลย สรุปได้ใจความว่า มะนาวแป้นดกพิเศษต้นนี้ไม่เกี่ยวกับ ที่ ใบเหี่ยว กิ่งเหี่ยวทั้งต้นไม่เกี่ยวกับราก ระบบรากเขาดีมากๆนะถ้าแตกยอดมาแบบเนี้ย ถือว่าระบบรากดีมากๆดีสุดๆเลยแหละ แค่เห็นก็สดชื่น โอ้ มะเฟืองหวานนี่ก็ออกให้ตลอดเลยนะ เนี่ยมะเฟืองหวานเนี่ยเขาก็ออกให้ตลอดเลยนะ สองกระถาง มะเฟืองหวานในกระถาง เดี๋ยวกัน เบิงตี้ ดาเอ โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยว่า เขาจะติด ดอกมาอีกเยอะแยะไปแล้ว มะขามยักษ์ในกระถาง เห็นไหม ติดดอกออกมาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราก็จะได้กินมะขามยักษ์ในกระถางอีกแล้ว22 นิ้วเนี่ยอยู่ในกระถาง22 นิ้ว ตัดแต่งกิ่งเขาตอนแรกเขาโทรมแล้วเขาออกลูกให้เรากิน จนต้นโทรมใช่ไหม เราก็ตัดแต่งกิ่งเขา เขาก็แตกยอดอู้ยอดใบอ่อนๆนี่น่าไป ต้มเนี้ย ต้มยำ ต้มส้ม เห็นไหมดูเขาติดดิเดี๋ยวรอให้เขาติดฝักก่อนเดี๋ยวเราก็จะถ่ายมาให้ดูอีก สรุป มีแต่ตัวผู้จ้ะ ฮะ มีแต่ผู้บ่าวผู้สาวไปไหนนี่ฮะ มีแต่ตัวผู้จริงๆเนี่ย เหมือนแตงร้านหลังบ้านเลย ออกแต่ตัวผู้ งามดี เดี๋ยวกัน นี่เปลือกทุเรียน ไปเอามาแล้วฟิงฟิง ฟิงกินทุเรียนไหมฟิง นี่แช่ไว้ จริงๆอย่างที่บอกอะในเนี้ย น้ำในเนี้ยเป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการย่อยสลายของเปลือกทุเรียน เราเคยบอกไปแล้ว เนี่ย เปลือกทุเรียนเนี่ยเขาจะย่อยสลายเร็ว เราไม่ได้สับนะใครจะสับก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะเขาจะย่อยสลายได้เร็วขึ้น แต่เราไม่มีเวลาสับ เราก็ใส่ไปทั้งเปลือกแบบนี้แหละ เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็ย่อยของเขาไปเองอ่ะหมักไว้โพแทสเซียมค่อนข้างสูงทีเดียวนะเปลือกทุเรียนลองไปหาในเว็บพวกเกษตรดูสิ พวกเกษตรเนี่ยเขาใช้เปลือกทุเรียนเนี่ย รด ราดต้นไม้ เพราะว่าเขามีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง ซึ่งต้นไม้ชอบ NPK ธาตุหลัก ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม เพราะฉะนั้นหน้าทุเรียนแล้วไปหาทุเรียนมาหมักกัน เดี๋ยวตอนนั้นเราบอกหมักเดี๋ยวเราจะบอกให้หมักใส่ในนี้ก็ได้เดี๋ยวเรา เนี่ย นี่อย่างเงี้ย เนี่ย กำลังใบประมาณนี้ก็ได้ใส่น้ำให้เต็ม ใส่ทุเรียนไปเลยเนี่ย เอานี่ก็ได้3 กิโลชั่งให้ได้3 กิโลแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดง1 กิโลแล้วก็หมักไว้ หมักไว้เป็นเดือนเลยยิ่งดีนะ หมักไว้เป็นเดือนเลย แล้วก็ตักน้ำเนี่ยมาใช้ จะผสมน้ำก็ได้หรือไม่ผสมน้ำก็ได้รดรั่นไปเพียวๆนี่แหละ เหยียบหางฟิงหรอ ฮะฟิง ฟังแม่ฟังแม่แม่พูดอะไร เนี่ย ทำแบบเนี้ย คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลือกอันนี้มีเปลือกมังคุดเห็นไหม เปลือกมังคุด ส่วนมากเขาก็เอาไปทำน้ำหมักเพื่อที่จะเอาไปฆ่า เชื้อราเชื้อโรคในดินนะ เนี่ยเขามีสารแทนนินค่อนข้างสูง หมักเอาไว้ พวกเกษตรอินทรีย์อ่ะ ใส่มันไปแบบนี้เลย นี่แบบนี้ ใส่ไปเลย หมักเลย แล้วเราก็จะมีโพแทสเซียมให้ ต้นไม้ นี่งามมะงามมะงาม นี่ ใบงามเชียว มะเขือ เราก็ตักอันเนี้ยรดราดไปเลยใส่ไปเลยเนี่ยตามกระถางต่างๆเนี่ย นี่ ใส่ไปเลย ปลูกผักสวนครัวตอนนี้ก็พยายามอัดคลิปเข้าไป อัดเก็บไว้นะจ๊ะ เพราะว่า ถ้าหน้าฝนแล้วเราจะได้มีคลิปลงนะ หน้าฝนแล้วหลายๆคนอาจจะแบบอัดคลิปลำบาก เพราะฉะนั้นอัดเก็บไว้ เยอะๆมีคลิปปล่อยดีแล้ว เราก็เน้นอยู่นะให้ทำความยาวคลิป เพื่ออนาคตของเราเองนะ10 นาทีขึ้นไป ใครจะบอกโอ๊ย อะไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วแต่เขา ไม่เป็นไรแต่เราอัดความยาวเกิน10 นาทีเข้าไว้ เพื่ออนาคต ไม่ต้องบอกไม่มีใครเขาดูเราจบอยู่แล้ว ส่วนมากก็จะดู คลิปเพื่อไม่ให้เป็นสแปมแค่นั้นเอง คนที่ชอบเราจริงๆรักเราจริงๆถึงจะดูจบ เนี่ยกดไว้ คำว่าสแปมเนี่ยเพื่อนใหม่ๆอาจจะไม่รู้นะ ที่เข้ามาขอเราเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นสแปมเยอะอยู่นะจะบอกให้ ตอนนี้เป็นสแปมเยอะมากนะแต่เราก็อนุมัติให้ไปศึกษาคำว่าสแปมนะ ให้ไปศึกษาคำว่าสแปมให้ดี สแปมเนี่ยมันทำให้ โอกาสที่เพื่อนคนที่มาขอเป็นเพื่อนติดตามแบบรัวๆอันตราย ตรงที่ ถ้าเป็นสแปมแล้วเนี่ยคนที่ปลดล็อกสแปมไม่เป็น เราจะมีการรับสมัครข้อมูลเกินแล้วคราวนี้กดติดตามใครไม่ได้นะ พอกดติดตามใครไม่ได้ก็ต้องไปยกเลิกคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นทำให้คนบางคนเขาก็ กลายไปรับสมัครข้อมูลเกินไปอีก ต้องพยายามศึกษาให้ดีๆ สแปมคำว่าสแปมเนี่ยการดูคลิปอะเข้าไปยังไม่ทันดูคลิปเลยเข้าไปคอมเมนต์แล้วไง สวัสดีครับสวัสดีค่ะแวะมาส่งกำลังใจให้นะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะฝากช่องด้วยค่ะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปติดตามแบบรัวๆรัวๆทุกๆช่อง ยังไม่รอให้เขากดกลับมายังไม่รอให้เขากดกลับมานั่นแหละมันจะทำให้เรารับสมัครข้อมูลเกินเมื่อเปรียบเทียบกับ ที่ผู้ติดตามของเราอะไรแบบนี้ คือต้องศึกษาเรื่องสแปมให้ดีๆนะ พยายาม เรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube ให้ดีๆ เราอนุมัติให้นะพวกสแปมเนี่ย แต่ถ้าไปเจอคนทำช่องใหม่ๆ ปลดล็อกสแปมไม่เป็น สมมติกดเข้าไปทั้งหมด20ช่องกดติดตาม20ช่อง20ช่องปลดล็อกสแปมไม่เป็น จบข่าวเลยทีนี้ กดติดตามใครก็เด้งออกเด้งออกเด้งออก ใช่ไหมนั่นคือการรับสมัครข้อมูลเกิน เราก็จะพูดแทรกๆไปเรื่อยๆ ขยันทำเถอะยังไงก็ต้องขยัน เพราะทุกชีวิตที่ต้องดำเนินชีวิต ดำรงชีวิตจำเป็นต้องใช้เงิน ถามว่าทำไปเพื่อเรื่องเงินเงินมันจำเป็นไหมล่ะทุกวันนี้ที่เรานอนอยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ใช้เงินเลยใช้ทุกวันใช้ตลอดเวลา อันดับแรกก็พัดลมแล้วใช้ไฟ อาบน้ำใช้น้ำแปรงฟันใช้ยาสีฟัน ทุกอย่างที่เราอยู่บ้านเนี่ย ใช้เน็ต เราเงินออกเรื่อยๆนะ รายจ่ายออกเรื่อยๆนะจ๊ะ อย่าคิดว่าอยู่บ้านเฉยๆแล้วไม่ได้ใช้เงินไม่ใช่ใช้ตลอดเวลาเลยเนี่ยตอนนี้ ในขณะที่เราพูดเราก็ใช้เน็ตอยู่เนี่ย <laughs> เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้น ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาเท่านั้นที่จะทำให้เรา มีรายได้มาจุนเจือ ถึงจะแรกๆอาจจะเป็นรายได้รองแต่นานๆเข้าอาจจะเป็นรายได้หลักของพวกเรานะจ๊ะเป็นกำลังใจให้คนทำช่อง YouTube ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาขอให้สำเร็จทุกๆคนที่สำคัญตอนนี้มีหลายช่องประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วรอรับพินค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย ไปแล้วแค่นี้นะ